สวัสดีครับพี่น้องฮอดแล้วครับพี่น้องถึงบ้านแล้วโดยสวัสดิภาพ ป๊าดบ้านเธอนี่แม่พี่น้องครับ มาเธอนี่ มีหลอดไฟอยู่หน้าบ้าน พูดนะ เป็นหลอดไฟโซลาร์เซลล์ ป๊าด ไปแต่แจ้งนั่นแหละยามคืนโอ้ไปพูดนะ ตั๋นอรรถพล <laughs> มาเบิ่งแม่อยู่บ้าน เขากำลังสีเหลืองครับพูดนะ ข้าวกำลังจะเหลือง น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว อีกจักบ่จักมื้อก็เกี่ยวได้ครับ โอ้กระทกโลก เสาวรส สุกหลายหน่วยเห็นแม่เพิ่นเก็บไว้ สวัสดีครับ โอ้ กินข้าวครับคนได้กินข้าว นี่
เราท่านเนี่ย
เอาที่กันเหรอที่กันเหรอ
ก็ไม่อยาก
ไม่เป็นไร เอาปกติ เอา ใครมากอีคือพลุ
อยู่พัดบ่
บ่
โยธามากแน่เออ ดูเจ้าไปให้สัญญาณเรียก แล้วไปมาซอยดักสัง
โอ้ พี่น้องพูน กระทกโลกกำลัง สุกเลยครับ บรรยากาศ อยู่บ้านตอนนี้แดดจักหน่อย แดดแต่ก็มีลม เขากำลังเหลืองเลย ไม่ได้กลับบ้านมา4 เดือนเต็มๆ 4 เดือนแป๊บเดียวนึงไหม ผมไปปิดวงสิ้นเดือนมิถุนาใช่ไหม สิ้นเดือนมิถุนา ก็กลับบ้านมาประมาณ3 มื้อ ก็กลับคืนไปโดม เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลา ตุลาออกงาน แต่24 กันยา มื้อนี้วันที่1 พฤศจิกาก็4 เดือนพอดี ตีไป4 เดือนนั่นแหละครับ แป๊บเดียวไปตั้งแต่เขายังบ่สูง นี่เขาถอกจนสีเหลืองแล้วครับพี่น้อง มีฟืน เงียบๆสงบมากเลยนะครับ มื้อนี้ มื้อแลงพ้อกันครับบ้านหนองคู ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับมาเอาบุญนำกัน เอาบุญกฐินนำกันครับ บักฮุ่งต้นบักฮุ่งลมนะ ต้นส้มโอนี่เสียดายต้นส้มโอนี่แฮงพี่น้องเอ้ยตายทิ้งหมดแล้ว เบิ่งครับบรรยากาศ อยู่คูสระต้นยูคาใหญ่แล้ว เงียบ ก็สิมีเสียงรถเกี่ยวแหน่จักหน่อย เพราะช่วงนี้ผู้ลางคนเพิ่นก็ เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ นี่บ่จักมื้อก็เกี่ยวได้แล้วครับพี่น้อง เริ่มเหลืองเลย ข้าวล่มตอนฝนตกมื้อก่อนเพิ่นว่า มีลมพี่น้อง ฟังเสียงลม พู้นน่ะ ข้าวตองลมนี่ โอ้ พี่น้องบรรยากาศแหม หายใจได้เต็มปอดครับ วันนี้ก็ยังบ่ได้นอนนะพี่น้อง ผมสิ อิหยังล่ะ ซักผ้าก่อน ซักผ้า ตากผ้าแล้วพู้นล่ะจั่งสิได้นอน กลับมาหาผู้เฒ่า เติมพลังครับ เพราะผู้เฒ่ามีแรง มื้อนี้อยู่ศรีสะเกษ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ อาจสามารถนะครับ ร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พาเบิ่งบรรยากาศ ย่างเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านจักหน่อย นี่ป้าก็ไปเฮ็ดงาน แลงๆ พู้นล่ะเพิ่นจะกลับมา เผลอๆ ค่ำๆ วันนี้ก็เด็กๆ เปิดเทอมวันแรกเนาะ เปิดเทอม 2 วันแรก น้องเบิ่งเขา อันนี้เป็นเขาของคนในบ้านพี่น้อง บรรยากาศเงียบสงบ ตอนอยู่ไร่อยู่นาครับ พู้นน่ะ บรรยากาศหน้าบ้าน โอ้ ดอกไม้เริ่มอันนี้แล้ว คันมาเร็วกว่านี้คือสิงามครับ พู้น แต่ละคน เป็นที่พักสงฆ์ มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้อง ดีใจแฮง กลับบ้านนำเขาแล้ว หลังจากที่ปิดวง เข้าโต เก็บโตซ้อม อยู่ในโดม ออกงานมาเดือนกว่า กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลาย ถ่ายบรรยากาศบ้านหลังจากที่บ่ได้กลับมา 4 เดือนเนาะ นี่ก็สิซักผ้าก่อนครับ สิซักผ้าแล้วก็ตาก เพราะแดดมันมี แม่เพิ่นก็ฮอดแต่กินข้าวออก งั้นไปเบียร์ไงยุง เกกูสุรินทร์ เกกูสุรินทร์เบียร์ไง งั้นเบยแล้วก็งั้นเบยยุง
มาหาหน่อไม้เทพ
กูศรีนรงค์แล้วก็กูสำโรงเทียบก็แต่กุยเสาะกุยมาให้เลย
เราสัมภาษณ์มังนะ
เออ
มาหา
กุย
ป้ามากลางเราเปิดให้จังหวัดออกไป
เสาะกุยบ่ได้กล้องเลยเอาหมอลำขอช่วยได้ด้วย เอาหมอลำเป็นเอาเป็นหมอลำบ่ช่วยบ่ได้บ่ครับเอาบ่ฮู้ คนบ้านใดล่ะครับ ศรีเกษครับโอ้ยเนาะหลวงพ่อบ่ช่วยได้
โนเอาอะ
เอออยู่บ้านไหนบ้านละอ้อข้าวนะโอ้ นี่ครับ
เจ้ามังเนาะแม่เจ้ามังก็บอกนกแก้วเนาะนกแก้ว
เนาะ
สัมภาษณ์ช่วย
เดี๋ยวจะเก เจ้าเนี่ยนี่ มองเจ้าเนี่ยนี่
เบอร์ แม่ชอบเบียร์อะไรบ่
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของก่อนพุ่น ขนของมา จะได้ ซักแล้วก็ตากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันมื้อแลง นะครับอย่าลืมนะครับมาเอาบุญนำกันครับพี่น้องบ้านหนองคู ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับมาเอาบุญกฐินนำกันครับสอดแจ้งนำกันมื้อนี้มีไลฟ์สดนะครับพี่น้องวันนี้พรุ่งนี้และมื้อรืนนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด3วันนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องเด้อเงื่อนไขเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าลืมมาให้กำลังใจตั๋น อรรถพลนำกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย